ท่านนบีบอกว่าบารักัลลอฮุฟีอุมมะตีความจำเริญจะเกิดขึ้นแก่อุมมะประชาชาติของฉัน เกิดขึ้นอย่างไรล่ะฟีบุกูริฮา ในขณะที่พวกเขาออกไปแสวงหาปัจจัยยังชีพตั้งแต่ยามเช้า นบีกำลังสอนอะไรแก่เรานบีสอนแก่พวกเรานะครับว่าประชาชาติของฉันจะมีความจำเริญได้นั่นก็หมายถึงว่าเขาจะรีบเร่งออกไปแสวงหาปัจจัยยังชีพไม่ได้นอนอยู่กับบ้าน ไม่ได้นอนอยู่กับที่นอนแล้วคิดว่าริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมาหาเขาเหมือนกับฝนที่ตกลงมาไม่ใช่ จะต้องออกไปแสวงหา จะต้องออกไปขวนขวายริสกีปัจจัยยังชีพเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้กับเราแล้ว แต่จะได้มาด้วยกับการแสวงหาได้มาด้วยกับการขวนขวายเพราะนั้นชีวิตของอุมมะประชาชาติของฉันจะมีความจำเริญได้ด้วยกับการออกไปแสวงหาปัจจัยยังชีพตั้งแต่ยามเช้า กุลลุนาซินยักดูท่านนบีกล่าวในหะดีษบทนี้นะครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย จะออกไปประกอบอาชีพตั้งแต่เช้า ฟะบาอิอุนนัฟซะฮูและเขาก็จะขายชีวิตของเขา ขายจิตวิญญาณของเขาขายร่างกายของเขาขายสติปัญญาของเขา ฟะมุอติกอฮา และผลของการขายเนี่ยจะมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งฟะมุอติกอฮาก็คือเขาได้รับการปลดปล่อย เอ้ามูบิกอฮา หรือเขาได้รับการลงโทษ หะดีษบทนี้ท่านนบีกำลังพูดถึงการค้าขายของพวกเรากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การค้าขายที่พวกเราแสวงหาที่พวกเราขวนขวายทุกการกระทำของพวกเรานั้นคือการค้าขายกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผลลัพธ์ของการค้าขายจะมีสองอย่าง หนึ่งคือการค้าขายที่จะได้รับผลกำไร สองคือการค้าขายที่จะขาดทุน และการค้าขายที่ได้รับผลกำไรฟะมุอติกอฮาคือการที่เรานั้นได้ถูกปลดปล่อยจากไฟนรก ค้าขายแบบไหนล่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยถูกปลดปล่อยจากไฟนรกถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งของชาวสวรรค์และการค้าขายแบบไหน ที่ทำให้เรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของชาวนรก ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวไว้นะครับว่า ทุกคนเนี่ย จะออกจากบ้าน วะอิมมาอันยะครุยะตะฮตะรอยะตินมะลัก และการออกจากบ้านของเราเนี่ยจะมีสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือออกจากบ้านด้วยกับการนำของมาลาอิกะฮ์ ออกจากบ้านไปด้วยกับการชักจูง การเดินตามเหล่ามาลาอิกะฮ์ วะอิมมาอันยะครุยะตะฮตะรอยะตะชัยฏอน และอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยออกจากบ้านไปในการแสวงหาปัจจัยยังชีพด้วยกับการนำของชัยฏอน การชักจูงของชัยฏอนการชี้นำของชัยฏอน ฟาอินคอรยะลิตออาตินใครก็ตามที่ออกจากบ้าน ออกไปแสวงหาปัจจัยยังชีพด้วยกับความมุ่งหวังในการกระทำนั้นว่าการงานที่เขาทำเป็นสิ่งที่เป็นการต่ออะเป็นการเชื่อฟังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสวงหาริสกีด้วยกับหนทางที่ฮาลาล ปฏิบัติตัว ในเรื่องของการค้าขายในการแสวงหาปัจจัยยังชีพด้วยกับวิธีการที่ฮาลาล จะชั่งจะตวง ก็ให้กาให้ตาช่องของเราเนี่ยมันตรง จะพูดก็ไม่โกหกในเรื่องของการค้าขาย จะเป็นข้าราชการ ก็ทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถไม่ช่อลาดบังหลวง ไม่ชไม่คดโกง นะครับท่านนบีบอกว่าใคร ท่านนบีว่าฟาอินคอรยาลิตออาตินใครก็ตามที่ออกไปจากบ้าน ด้วยกับเจตนาว่าการงานของเขาเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเชื่อฟังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอากุรบะติน หรือเพื่อที่จะทำให้ตัวของเขาใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาชัยอินมินมินันอุมูริลลตียะซูกุละฮูคุรูยุอิลัยฮิหรือด้วยกับการเจตนาที่ถูกต้อง ด้วยกับเรื่องราวการเจตนาที่ถูกต้องเนี่ยท่านนบีบอกว่าบุคคลนั้นจะเดินออกจากบ้านในยามเช้าด้วยกับการนำของมาลาอิกะฮ์ และใครก็ตามว่ามันคอรยามินบัยติฮิมุคริยันใครก็ตามที่ออกจากบ้านนะครับ โดยที่ว่าเจตนาของเขาเนี่ยไม่ดี จะไปซื้อจะไปขาย ก็ตั้งเจตนาว่าเดี๋ยวพอชั่งแล้วฉันจะชั่งให้ขาด เวลาที่เขาถามคันฉันก็จะโกหกในเรื่องของการซื้อขาย ท่านนบีบอกว่าเขาก็จะออกจากบ้านไปด้วยกับการนำของชัยฏอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยนะครับทุกทุกวันเนี่ยท่านนบีจะเดินตลาด ในวันหนึ่งเนี่ยท่านนบีเดินตลาด แล้วก็เห็นพ่อค้ากำลังขายแป้ง นะครับพ่อค้ากำลังขายแป้ง ท่านนบีก็ถามว่าแป้งเนี่ยราคาเท่าไหร่พ่อค้าก็บอกราคาท่านนบีก็เอามือของท่านเนี่ย จุ่มลงไปในแป้ง ปรากฏว่าจุ่มลงไปเจออะไร ข้างล่างเนี่ยมันเปียก ท่านนบีก็ถามพ่อค้านะครับว่า ยาตายิรุนโอพ่อค้าเอ๋ย ทำไมล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับแป้งทำไมแป้งข้างบนที่มันดูเป็นผงมันแห้งดีเนี่ยทำไมข้างล่างมันเปียก พ่อค้าบอกว่าไงอาซอบัตุสมะยารอซูลัลลอฮ์ ฝนมันตกเมื่อคืนโอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็บอกว่าแล้วทำไมไม่เอาส่วนที่เปียกเนี่ยขึ้นมาข้างบนหรือตั้งแยกให้คนทั่วไปที่จะมาซื้อเนี่ยได้เห็น และท่านนบีกล่าวว่าไงครับมันกอชนาฟะไลซะมินนาใครก็ตามที่คดโกงเนี่ย เขาไม่ใช่พวกของเรา เพราะนั้นเวลาที่เราออกไปประกอบอาชีพไม่ว่าจะทำงานใดก็ตามให้เรารู้นะครับว่าเรากำลังอยู่กับการค้าขายกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรล่ะเพราะ จิตวิญญาณและก็ชีวิตของผู้ศรัทธานั้นเป็นของใครเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ทุกการกับปฏิบัติของเราเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้การควบคุมการดูแลและการเชื่อมั่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา